บรรยากาศประชาชนใช้รถไฟฟ้าสีเหลืองเยอะนะคะ ตอนนี้สี่โมงกว่าค่ะ น่าดีใจนะคะ
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, M R T Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health.
ที่ราชการ นะคะ
Thank you for your cooperation.
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ
ทิพวรรณ
ใครอยากอยู่บ้าง
สถานีต่อไป ศรีเทพา Next station ศรีเทพา
วันนี้ฟ้าโปร่งๆนะคะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆค่ะ สมุทรปราการก็จะประมาณนี้นะคะ ตึกสูงๆจะไม่เยอะ ได้นั่งไปถึงภาวนาแล้วค่ะ ตึกสูงเยอะมาก ความเป็นกรุง
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
จะต่างกันค่ะ
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ สถานีต่อไป ศรีดา Next station ศรีดา ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
รถกันยังจะกำลังจะเลี้ยวซ้าย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted
มองไปไกลๆนะคะ
in the M R T Yellow Line system. Thank you.
จะเห็นบนถนนข้ามแยก จะมีรถติดอยู่ แล้วก็จะเป็นราง ของนอเก็กฮวยเนี่ยค่ะ กำลังเลี้ยวเลย ข้างล่างนะคะ รถติดดี เวลาเลิกงานก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่สมุทรปราการนะคะความเป็นตึกสูงก็จะยังไม่มากนัก
สีดา
พื้นที่สีเขียวก็จะยังมากกว่า ถ้าเทียบกับการนั่งลึกๆๆๆเข้าไปในกรุงเทพนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
สถานีต่อไป ศรีแบริ่ง Next station ศรีแบริ่ง ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
ดูการจราจรข้างล่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บนถนนศรีนครินทร์ขา
Attention!
เข้าค่ะ
Please offer your seat to children,
ขาเข้ากรุงเทพนะ คะ
pregnant women, or women wearing pregnancy tags,
เพราะตอน นี้ก็คือเลิกงานกันแล้ว
monks, the elderly, disabled, or other passengers in your need. Thank you. ศรีแบริ่ง สถานีต่อไป ศรีลาซาล Next station ศรีลาซาล
บางช่วงก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ บางช่วงก็เริ่ม ติดขัดบ้าง ท้องฟ้ายามเย็นนะคะ ปั๊มนี้สวยเนาะ ทางซ้ายมือเห็นตึกสูงๆนั่นก็จะเป็น
ศรีลาซาล
บางนานะคะ ย่านบางนา
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราง หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! สถานีต่อไป ศรีเอี่ยม Next station ศรีเอี่ยม
ที่มองเห็นไกลๆไปทางซ้ายมือจะเป็นบางนานะคะ บางนานี่จะเป็นเขตกรุงเทพแล้วนะคะ ที่เราวิ่งผ่านมาจากเทพารักษ์นั่น จะเป็นสมุทรปราการค่ะ ดูจราจรข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงค่ะ ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ จะมีแยกซ้ายออกไปเพื่อเข้าถนนบางนาค่ะ แล้วก็จากถนนบางนาเข้ามา ศรีนครินทร์นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ฝั่งโน้นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ขาออกนะคะ ฝั่งโน้นขาเข้าค่ะ
สีเอี่ยม
บรรยากาศคนเมืองเลยนะคะ ตอนนี้ฝั่งขาออกกำลังติด
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
ถึงศรีเอี่ยมแล้วนะคะ
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง รางหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
เราลงมาจากขบวนรถค่ะ เราลงที่ศรีเอี่ยม รถกำลังจะไปแล้ว ไปแล้วนะคะ เขาน่ารักนะคะ รูปร่างของ รถไฟฟ้าสีเหลือง เขาจะสวยคนละแบบกับสีเขียวอะค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวตรงนี้นิดนึง พอดีวันนี้เรามาลงที่สถานีศรีเอี่ยมนะคะ โอ้โห ดูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นๆแล้วอะค่ะ โอ้ สวยไหมคะเนี่ย เราลองมองย้อนไปนะคะ นี่คือ เอ่อผู้ใช้รถยนต์นะนะคะ ฝั่งที่ติดๆที่กำลังเคลื่อนตัวไปฝั่งซ้ายเนี่ย คือเป็นฝั่งที่จะไปสมุทรปราการ นะคะ แล้วก็มีทางด่วน ที่จะวิ่งไปมันเป็นบูรพาวิถีอะค่ะ ถ้าวิ่งไปทางซ้ายก็คือออกตะวันออก นี่คือบรรยากาศบนท้องถนนนะคะ ที่สถานีศรีเอี่ยมค่ะ มองย้อนกลับไปทางด้านนี้นะคะ ผู้ใช้รถใช้ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าความสะดวกสบายก็คือได้ขับรถของตัวเองนะคะ ดีไปคนละแบบค่ะ อันนั้นวัดศรีเอี่ยมนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนชานชาลาของสถานีศรีเอี่ยมนะคะ มองลงไปข้างล่างค่ะ บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าจะห้าโมงมีคอนโดไกลๆนะคะ สถานีที่เห็นไกลๆนู่น เรามาดูตรงนี้นะคะเนี่ยคือทาง ทางแยกเลยเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดแล้วจร ของทางรถไฟฟ้าที่เตรียมไว้ให้ประชาชนกรณีที่อยากเอารถมาพักแล้วขึ้นรถไฟฟ้าไปนะคะ ที่สถานีศรีเอี่ยมนะคะ สถานีศรีเอี่ยมนะคะ ชีวิตคือการเดินทางนะคะ รถที่มาจากทางด้านศรีลาซาน จะเข้าสถานีภายในสามนาทีนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นขบวนที่มาจากกรุงเทพนะคะมุ่งสำโรงค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูมุมนี้กันบ้างนะคะอันนั้นก็ยังคงเป็นลานจอดกว้างใหญ่มากเลยค่ะ มาดูมุมนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะรอถ่ายรถที่มาจากทางด้านสมุทรปราการให้เพื่อนๆดูนะคะตอนนี้เพื่อนๆชมวิวไปก่อน นู่นนะคะ ฉิวเลยรถใหญ่ที่วิ่งอยู่บนบูรพาวิถี อันนี้บรรยากาศข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแยก ไปแล้วค่ะลำคำนี้ น่ารักนะคะหน้าตาเขาจะแตกต่างจากรถ บี ที เอส สีเขียวนะคะ น่ารักดีสีเขียวเขาจะขรึมๆเฉยๆแต่รถสีเหลืองเขาจะดูน่ารักหวานๆนะคะ อันนี้คือข้างล่างสุดจะเป็นถนนบางนาตราดนะคะ ส่วน ข้ามแยกเนี่ยก็คือจะเป็นถนนศรีนครินทร์ ทางด้านซ้ายที่ติดติดอยู่ก็คือมุ่งไปสมุทรปราการขวานั่นเข้ากรุงเทพฉิวเลยนะคะ ฝั่งนี้มาแล้วค่ะ น่ารักนะคะ มาลิ่วเลย เดี๋ยวลองดูบรรยากาศผู้โดยสารขึ้นลงสถานีนะคะ ขึ้นลงขบวนรถ ที่อยู่บนสถานี อะ ไม่มีลงเลยเหรอ แต่ขึ้นเป็นกลุ่มเลยนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ข้างบนนู้นก็เป็นบูรพาวิถีซ้ายนี้ก็เป็นรถไฟฟ้า ข้างล่างที่เป็นเอ่อสะพาน นะคะก็จะเป็นศรีนครินทร์ ส่วนมองไปตรงๆที่วิ่งอยู่ก็จะเป็นบางนาตราด รักเมืองไทยไหมคะ สุดยอดเนาะ เราลงจากชานชาลามาชั้นหนึ่งนะคะเป็นชั้นที่แตะบัตรออกแต่ทีนี้ที่เนี่ยเป็นสถานีสีเอี่ยมก็เลยลองมาดูค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลองมาดูนี่จะมีประตูนะคะเข้ากั้นประตูไว้ด้วยดีจังเลย นะคะสมมุติว่าเพื่อนๆเอารถเข้ามาจอดดูนะคะว่า ชั้นที่เราอยู่นี่คือชั้นที่หนึ่ง นะคะชั้นที่หนึ่ง นะมีรถวิ่งมาด้วยนะคะ นี่คือชั้นที่หนึ่งนี่คือชั้นที่สองและนี่คือชั้นที่สาม มีรถเข้ามาจอดแล้วนะคะลานจอดแล้วจอนี้เปิดให้บริการแล้วนะคะ นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูสามารถเดินเข้ามาใน สถานีรถไฟฟ้าสีเหลืองได้เลยค่ะ สะดวกมากเลยนะคะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งจะมีประตูปิดไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็คือพอเราจอดเสร็จ นะคะพอเราจอดจากด้านนั้นเสร็จเราก็เดินลิงก์เข้ามาเลย โอ้ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ